เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วนะคะสำหรับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะเดี๋ยวลุยเลยไหมคะอาจารย์คะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ
ครับผม เดี๋ยว ขอแชร์หน่อย
อ่า อ่าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพราะว่าการที่มีรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิทำให้คุณได้พัฒนาความรู้เรื่องของพระเครื่องแล้วก็โดนหลอกได้น้อยที่สุดค่ะ
อืม ครับผม ถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่รู้ก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อืม
ก็มีพระมากมายหลากหลายเลยนะคะแล้ววิธีการดูทริคในการดูของเซียนแต่ละท่านต่างกันใช่อาจารย์
แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับต่างกันแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกันนั่นก็คือเล่นพระแท้นะครับ
ค่ะ
เล่นพระแท้แล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
อ่า
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ลุยเลยค่ะอาจารย์
เอ๊ะบางวันก็หน้าดำ บางวันก็หน้าผ่อง แล้วมันยังไงวะเนี่ย
<laughs> ว่าอาจารย์ผ่องไงอาจารย์นั่งคนเดียวอาจารย์ให้คู่กับอ้อย <laughs> อ๋อไม่ได้ว่านะอาจารย์แซวอาจารย์เล่นๆ
นี่ลูกลูกชายคนเล็กก็เหมือนกันนะ
นะ ค่ะ
บางครั้งไม่อยากจะเดินใกล้กับเขาอะ
ขาวๆไง
เขาขาวไงเขาบอกเอ๊ะ
ใช่
คนละพ่อเปล่าวะ
<laughs> อ่าโอเค
ไปดูกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเล่นดินนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เหรียญนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย อ่า เอ้ย สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับประทานโทษครับ
ค่ะ ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกลมนะครับ เอ้ย รูปไข่ ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีห่วง
อืม จ้ะ
อ่า หมดห่วงนั่นเองนะครับ หลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นชาวเขมร
ค่ะอาจารย์
นะ แต่ว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย ไม่ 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 ไม่มีใครทราบนะ สืบจากประวัติคนเฒ่าคนแก่แถวนั้นเนี่ย แม้กระทั่งท่านอาจารย์เทียนชัยเองเนี่ย ท่านก็เจอตั้งแต่ท่านตอนเป็นเด็กแล้วอะ
อืม ค่ะอาจารย์
นะ เป็นเด็กๆก็เห็นละ แล้วคนแก่คนเฒ่าแถวนั้นเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ย ก็ ก็เห็นตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
เนี่ยเหรอคะ
อ่า ก็เห็นหลวงปู่ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะครับ ท่านก็วนเวียนไปวนเวียนมาแถวกัมพูชานะครับ แถวประเทศไทยเนี่ย แถบสุรินทร์ ศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อยู่ในละแวกนั้นนะครับ อย่างหลวงปู่สวงเนี่ย ท่านเป็นพระ เขาชอบเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลีกวิเวกเหรอ นี่ชอบอยู่ตามกระท่อมนะครับนะ
อ๋อ ค่ะ
ตามกระท่อมเถียงนา นะ ชอบปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย ท่านไม่ ไม่ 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 ไม่ค่อยชอบหรือกระทึกคึกโครมเท่าไหร่นะครับ เวลาหลวงปู่อยู่เนี่ย ก็จะขึ้นเสาไว้ แล้วหลวงปู่ก็จะมีว่าว นะ จะมีว่าวที่ทำด้วยกระดาษ
ค่ะ
แล้วก็จีวร อย่างเงี้ย หลวงปู่เนี่ยเป็นคนมักน้อย สันโดษ สมถะนะครับ มีอุเบกขาสูง นะ
อืม
หลวงพ่อเนี่ย ขอให้มีไม้กระดานปูแค่พอนอนได้แค่นั้นนะนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อก็อยู่ได้แล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยเสียสติ
อืม
นะครับ เล่นดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆท่านสำเร็จนะครับสำเร็จกสิณนะ
ค่ะ
กสิณไฟนะครับ ท่านจะให้ลูกศิษย์เนี่ยก่อกองไฟไว้เสมอนะครับ ในสมัยนั้นนะครับชาวบ้านเรียกขานท่านว่าลูกตะเบาะนะครับเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสนั่นเองนะเป็นผู้ที่รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าอย่างเงี้ยนะครับเรื่องราวของหลวงปู่เนี่ย เต็มไปด้วยความลี้ลับ
ค่ะ
เหนือโลกเกินกว่าที่ผู้คนส่วนใหญ่จะรับรู้และเข้าใจได้นะครับเนี่ยท่านจับเงินจับอะไรเงี้ยท่านโยนเข้ากองไฟหมดอ่ะ
อ
อืม
ื ม
หลวงปู่นะครับท่านละสังขารเมื่อวันที่แปดกันยายนนะครับสองห้าสี่สาม
ค่ะ
ณ กระท่อมรุนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอ่อแล้วทุกสงกรานต์เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าวันที่เท่าไหร่เขาจะมีการเปลี่ยนจีวรให้หลวงพ่อด้วยนะครับปีหน้าต้องไปนะพอขออนุญาตท่านอาจารย์ละถามท่านอาจารย์เทียนชัยบอกผมไปด้วยคนนะติดสอยห้อยตามไปด้วย
ค่ะ อืม ดีจังอาจารย์
นะเดี๋ยวปีหน้าต้องได้ไปแน่นอนนะครับนะ วัตถุของมงคลของหลวงปู่นะครับ มีหลายรุ่นนะมีทั้งถูกทั้งแพง นะครับแต่เนี่ยถือเป็นรุ่นแรกนะถือเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก นะหายากนะครับผมเนี่ยก็ผ่านมือไม่กี่สิบเหรียญ
อืม
นะครับทองแดงเนี่ยน่าจะประมาณสัก สี่ห้า เหรียญ อ่าอัลปาก้าเนี่ยน่าจะประมาณสัก สิบยี่สิบเหรียญน่ะแค่นั้นนะครับ อ่าวิธีการดูนะครับหนึ่งดูใบหน้าก่อนจดจำใบหน้าให้ดีให้แม่นๆนะครับนี่ต้องเป็นหน้านี้เลย นะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านี่เส้นหน้าผากเห็นไหมครับ เส้นหน้าผากใหญ่หนาคมนะครับคมชัดลึกนะ ดวงตาคมสันจมูกโด่งนะครับนะ
อืม
โหนกแก้มนี่ตามแบบฉบับชาวอีสานนะครับนี่ก็จะมีโหนกแก้มสองฝั่งโหนกนูนชัดเจนนะครับพวกนี้เนี่ย จะไม่เรียบ ไม่ว่าจะเป็นพวกโหนกแก้มหน้าผากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ช่างเขาจะให้แสงลงแสงลงเงานะลงแสงลงเงานะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่เรียบ เห็นไหมครับ
ค่ะ
เส้นเกศาคมชัดเจนนะครับคมทุก คมชัดลึกเลยนะครับ
อืม
เห็นไหมบริเวณช่องว่างระหว่างขมับกับเส้นผมเนี่ย
คมกริบเลยเนาะอาจารย์เนาะโอ้โฮ
อ่าคมกริบเลยนะครับของของของเก๊ไม่คมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นะของเก๊ใกล้เคียงแต่ว่าจะทื่อๆนะตัวไม่เป็นผดอย่างนี้นะครับ เส้นผมทุกเส้นเส้นเกศาทุกเส้นเพื่อนๆจำความคมชัดไว้เลย
ค่ะ
คมชัดลึกนะครับเนี่ย พาดลงมาบนกระหม่อมหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหมครับคมทุกเส้น เป็นติ่งแหลมๆคมทุกเส้นนะครับเส้นหน้าผากหนาใหญ่เห็นไหมครับ บริเวณดวงตาเปลือกดวงตาล่างนะครับก็จะมีเนื้อเกินย้อยลงมาหนึ่งตุ่มเห็นไหม
ค่ะ
แน่ยกมาจิ้มฟันออกฟึบก็จะมีอยู่หนึ่งขีดไหลลงมา ไหลทิ้งดิ่งลงมานะครับฝั่งนี้ก็จะมีเช่นกัน อ่าฝั่งนี้ก็จะมีหนึ่งขีดนะครับ
อืม
บริเวณใต้ตา ดูดีๆเถอะของเก๊มันทำตรงนี้ไม่ได้นะครับพวกโหนกแก้มพวกอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้นะครับความคมชัดพวกนี้ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับบริเวณนี้ช่องว่างระหว่าง หูมือ
อืม
นะครับหัวไหล่เหนือหัวไหล่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้นะครับ ผิวจะไม่เรียบ เหมือนผิวมะกรูดเห็นป่ะ
อืม
แต่จะมีเส้นขนแมวแตกนะครับเนี่ยระหว่างใต้คาง ทิ่มลงมา เนี่ย ทิ่มลงมาบริเวณสันฝ่ามือนะครับเป็นเส้นแตกคมๆแบบนี้นะครับ แล้วตะแคงดูกับหัวกับหางนะครับก็จะมีอีกสองเส้น อีกสองเส้นทิ้งเป็นแนวดิ่งนี่เห็นไหม
อืม
น่าจะมีเส้นขวางอ่านอกจากเส้นขวางใช่ไหมแล้วก็จะมีเส้นวิ่งเป็นแนวตั้งเนี่ยหนึ่งขีด
ค่ะ
สองขีดนะครับ
ค่ะ
มือมันสั่นนะเนี่ย
<laughs> นิดหน่อยนะอาจารย์
มันหิวอะไรบอกวะ
นะ หิวไหมล่ะ
หิวน้ำลำไยเหรอ <laughs> หิว
<laughs>
อ่านะครับดูนะครับสองเส้นคู่เหมือนเส้นรางรถไฟ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีเส้นขวางนะ อันนี้ถือเป็นจุดสำคัญนะครับเนี่ยจุดสำคัญเลยเพื่อนๆต้องจำจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับเนี่ย
ค่ะ
ลงกล้องปั้ง ดูความคมชัดรายละเอียดเรียบร้อยมาดูฝั่งนี้ก่อนเลย
อืม ค่ะ
มีสองเส้นคู่นี้ไหมแล้วมีเส้นขวางไหม
อืม
มีเส้นขวางวิ่งขวางมานะครับเสร็จแล้วนะครับ จุดตายอีกหนึ่งจุดนะครับที่ควรจะมีนั่นก็คือปลายเล็บ นี่ ปลายเล็บนะครับนิ้วนิ้วสุดท้ายเลยนิ้วที่ห้าจะมีเส้นแตกคมๆยื่นออกมา
ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยจะมีติ่งแหลมออกมา ไม่มีเก๊นะครับ มีทุกเหรียญ
อืม
นะติ่งนี้จะมีทุกเหรียญนะครับ ยื่นออกมาจากปลายเล็บฟึบซึ่งมันเล็กมาก
ค่ะ
คุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ในหลายๆคลิปในหลายๆครั้งที่ไลฟ์สดเนี่ย เนี่ยเสี้ยนเห็นไหมครับ
อืม
รอยยืดของโลหะ จะไหลเข้าหาขอบเหรียญ
อืม ตรงนี้เหรออาจารย์
อ่ารอยยืดเนี่ย จะมีกระแส นะครับจะมีกระแส เสร็จแล้วสิ่งที่ของเก๊ไม่เคยมีเลย
ตรงไหนอาจารย์
นั่นก็คือหน้าแข้ง
อ๋อ ตรงหน้าแข้งท่านอะ
นะครับบริเวณหน้าแข้งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
หน้าแข้งจะมีเส้นนะครับ จะมีลายเส้นเป็นแนวขวาง นะเป็นแนวขวางตลอดทั้งขาเลย นะครับ ถ้าไม่มี เก๊นะครับอันตรายนะครับนี่เห็นไหม
อืม
ก็จะมีเส้นเยอะๆแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
นี่ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้แต่มันมัน
อารมณ์ต่ำ มือมันสั่นนะ
มืดไปหน่อยนะอาจารย์ไอ้มือสั่นไม่ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แสงมันมันจะมืดนะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
มืดไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้เห็นชัดไหม
อ่า โอเคเลยอย่างนี้
อ่าโอเคนะครับ ดูรอยถากนะครับดูรอยรอยถากแบบนี้ เขาจะมีเป็นบั้ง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 เนี่ยนะครับ ทั่วขาเลย อ่าทั่วขาเลยนะครับถ้าเรียบๆอันตรายนะครับ เห็นไหมครับของแท้เนี่ยจะมีทั้งแขนและขา นี่ เนี่ยเป็นเส้นนูนอย่างเงี้ย นะครับนูนๆเลยขีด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 เห็นไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีไม่ได้
อืม
นะครับ เส้นจีวรทุกเส้นนะครับบางและคมนะครับ
ค่ะ
บางและคมอ่าเดี๋ยวจะจะซูมให้ดูมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในในร่องเส้นจีวรอีกนะครับ
อืม
เนี่ยในร่องแต่ละร่อง อ่าตรงนี้ดูไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้มาดูเส้นจีวรกันนะครับดูกันให้ชัดๆอันนี้ต้องยกสูงนิดนึงปรับโฟกัสใหม่
ค่ะ อืม
ความไวของกล้องมันไวมาก
ใช่
อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือช่วงขา
โอ้โห
อ่า
ชัดเจนมากๆเลยอาจารย์
ห้ามเรียบนะครับจีวรนะครับจีวร จีวรแต่ละร่องจะมีเส้นขนแมวแซม บริเวณนี้
อืม
นะครับเห็นไหมครับสามสี่เส้น ต้องคมนะครับคมชัดลึกทุกเส้น
ค่ะ
แขนก็มีรอย เนี่ยจะมีรอยถาก อ่าเห็นไหมครับอันนี้การลงแสงลงเงาเนี่ยจะมีรอยครูดเห็นไหม นี่ ลักษณะของคล้ายๆพวกเส้นลงเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับในร่องจีวรนะครับก็จะมีเส้นแซมเห็นไหม เส้นแหลมๆเนี่ย แต่ละร่องอ่า แล้วจะมีความพิเศษนั่นก็คือมีเส้นขวาง
ค่ะ
จีวรพลิ้วนะครับเห็นไหมครับแต่ละร่องเนี่ยจะมีเส้นขนแมวเล็กๆเล็กๆเป็นองค์ประกอบ นะบริเวณสันนะครับในบริเวณสันเนี่ยจะมีเนื้อเกิน นะ ไหปลาร้านะครับต้องตะแคงดูก็จะมีเนื้อเกิน จะมีขีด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 อยู่นะครับ
อืม
ไม่ยากนะครับ ของเก๊รายละเอียดมันไม่ได้แบบนี้
ค่ะ
อ่าความคมมันไม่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 ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยร่องจีวรแต่ละร่องเห็นไหมเห็นหนามแหลมๆนี่ไหมอันนี้โผล่มาค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม
หลายๆเส้นเลยเนี่ยเป็นกระจุกเลยนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บนี่ก็เป็นกระจุกเลย นะครับเนี่ย สองเส้นล่างกับหัวกับหางดูนะครับจีวรก็จะมองเห็นนี่ ในร่องต่อให้พระสึกยังไงก็ไม่สึก
อา ค่ะ ต้องเห็นชัดอย่างเงี้ย
อ่าต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับต้องบอกว่าโคตรคม
อืม
คมมากๆนะครับ ภาพบางอย่างต้องกลับหัวกลับหางดู
ค่ะ
มา ทีนี้มาดูด้านหลังด้านหลังเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับคำว่าเทวดาเล่นดิน
อืม
ในร่องตัวหนังสือเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเสี้ยนขนแมวเล็กๆนะครับวางได้เลย พวกนี้นะครับบริเวณพื้นเนี่ย จะมีเส้นขนแมวเล็กๆนะครับปรากฏอยู่ทั่ว
ค่ะ อืม
เห็นไหมดอเด็กก็มีคุณออยดูในร่องดอเด็กเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะโอ้โฮ เต็มเลยเนาะอาจารย์
อืม แม่น่ามีกล่องมาวางนะ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ฟึบขอยืมหน่อย
<chuckles> อะ
<laughs> ยืมหน่อยอ่า อย่างนี้ดีกว่า เออ ปั๊บเข้าให้ นี่เห็นไหมครับบริเวณพื้นพื้นจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเล็กๆอยู่นะครับ นี่เทวดาเล่นดินนะครับบริเวณนี้ก็จะมีเสี้ยน จะมีเสี้ยนขนแมวอยู่ที่พื้นทั่วเหรียญนะครับจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นแนวเฉียงมั้ง มันเล็กเกินอ่ะมันเล็กเกินจนเราเราต้องใช้กล้องกล้องส่องพระนะครับดูดอเด็กเอาแล้วกัน นะครับ
ค่ะ
ดอเด็กก็จะเยอะเป็นพิเศษนี่
อืม
ภายในร่องนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ร่องดอเด็กเนี่ย จะมีเส้นขนแมวเล็กๆๆๆๆหลายๆเส้นนะแล้วตัวหนังสือเนี่ยจะเบิ้ลจะซ้อนกันเป็นสองชั้นเห็นไหมครับ
ค่ะ โอ้
อ่าตัวหนังสือจะเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยรอเรือก็เบิ้ลนอหนูก็เบิ้ลเห็นไหม
ค่ะ
อ่ามันจะมีซ้อนๆอันนี้ดูเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ นี่ ตัวยันคมชัดลึกอ่า
อืม
พวกนี้แกะบล็อกเนี่ยเดินเพจหมดละ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
พื้นก็เหมือนกันนะครับในร่องตัวยงตัวยันเนี่ยก็จะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเหมือนกัน นะครับแต่ละจุดแต่ละจุด มีทุกช่อง นี่อย่างตัวนะนี่ก็พอมองเห็นบ้างนะครับ
ค่ะ
เนี่ยจะพอมองจะมีเสี้ยนเสี้ยนวิ่ง เล็กเล็กจริงๆจุดใจตั้งนะครับจุดใจตั้งทีนี้มาดูตัดข้างกันนะข้างตัดนะครับ ฟึบ คำว่าหลวงปู่สวง เดี๋ยวนะ เอ้ยโฟกัสหาย
อ้าว อ่า มาแล้ว
อ่ะ หลวงปู่สวงนะครับตัวตัดจะดูบริเวณช่วงนี้แหละ
อืม
ด้านหลังก็จะตรงกับคำว่าเทวดา
ค่ะ
เอออันนี้ยังเห็นชัดกว่าวะ
ช- ชัดไหมคะ
เออยังเห็นเสี้ยนชัดกว่า
อ๋อ นี่นี่เนาะ
อืม
อันนั้นมันเหมือนจะ
เนี่ยเห็นไหม
ใกล้ไปหน่อย
เสี้ยนในดอเด็กเนี่ยวิ่งทะแยงมุมมา
อืม
เกือบสี่สิบห้าองศาตัวทอก็มีนะครับมีทุกตัว เนี่ยตามพื้นเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้อันนี้ชัดกว่า
ค่ะ
มันเล็กอะเล็กจริงๆตัวตัดนะครับตัวตัดจะอยู่แถวคำว่าเทวดานะครับแถวแถวเนี้ยนะครับจุดจ่ายตังเลย
อืม
ดูองค์ประกอบทั่วไปก่อน
อืม
องค์ประกอบทั่วไปของตัวตัดเนี่ยเขาจะลงแบบหลวงพ่อกวยอะ นิดเดียว นะครับตัวตัดจะมีซี่อยู่นิดเดียวให้เพื่อนๆมองเห็น นะจะมีรอยครูดอยู่แค่ ไม่ถึงครึ่ง เนี่ยจากนี่มานี่ก็จะปรากฏรอยครูดที่เหลือก็จะฉีกขาดไป ฉีกขาดไปนะครับ อันนี้คือตัวตัดของหลวงปู่สวงจำไว้เลยนะครับถ้ามีรอยครูดสุดมีดเมื่อไหร่เนี่ยวิ่งยาวๆมาสุดเลยเก๊นะเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ ถ้าเกิดว่ามาสุดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ต้องต้องโผล่มานิดเดียว นะรอยครูดต้องมีแค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วจุดที่ผมใช้ดูนะครับใช้ดูเสมอผมก็จะมาดูคำว่าแถวแถวเทวดาเล่นดินนะครับหลวงปู่สวงนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะ สักครู่
ค่ะ
บริเวณนี้นะครับจะมีร่อง จะมีร่องเห็นไหมจะมีรอยครูดยาวแค่บริเวณนี้
อืม
ฟืบมา เห็นไหมครับ
ค่ะ
ตรงกับคำว่ารอเรือแถวแถวรอเรือเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ ก็จะมีรอยครูดยาวมานะแล้วถัดมาก็จะเป็นตัวตัดหยาบๆอยู่บริเวณนี้นะครับมีบั้งหยาบๆอยู่
ค่ะ
แต่สั้นนิดเดียว ลงไม่สุดมีดนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมีตุ่มนูนอันนี้ก็จะเป็นบั้ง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 เนี่ยช่องไฟเพื่อนๆต้องจำช่องไฟไว้นะครับช่องไฟค่อนข้างหยาบ เนี่ย บริเวณด้านล่างนะครับนี่สองเส้น มีเนื้อนูนมีเนื้อนูนแล้วก็เลยมาอีกหนึ่งเส้นแต่จำไว้ว่าบริเวณนี้จะมีร่องนะครับนี่จะมีร่องปึ๊บยาวๆแล้วก็จะมีสองเส้นนูน จ่ายตังค์ได้เลย
ค่ะ
นะครับ เว้นวรรคมาหน่อยก็หยาบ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 เนี่ยมันเป็นการจดจำนะครับนี่ตัวตัดหยาบนะครับ
อืม
นะค่อนข้างหยาบแต่ว่าลงไม่สุดมีดลงสุดมีดเมื่อไหร่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับมือไม่มีเล็บก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนเส้นในหูไม่มีก็เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนี่คือจบข่าว
อ่าเก๊แน่ๆนะครับ
ค่ะ อ่า
นี่ดูไปรอบๆนะครับหมุนให้ดูหลายๆมุม
ค่ะ
นะรอยครูดเห็นไหมมันจะไม่สุดมีดนะมันจะไปสุดอยู่ตรงคำว่าเทวดาแค่นั้นน่ะไอ้ตรงด้านล่างอ่ะเทวดาเล่นดิน
ค่ะ
นะครับเหมือนเป็น question mark อ่ะเนี่ยพระแท้มันจะต้องมีตัวตัดตัวตัดแท้เนี่ยมันจะต้องมีตรงนู้นตรงนี้ให้ดู
ค่ะ
นะครับหยาบๆแล้วฉีกขาดไปเลยชั่วเนี่ยนะ
อืม
ไม่ยากนะครับไม่ยาก
<chuckles>
อืม
นะคะ ชัดเจนมากๆเลยเนาะ
ใช่ขาแขนอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
โอ้ขานี่เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วเลย
ค่ะ
ขาไม่มีรอยรอยบากรอยถากรอยครูดไม่มีเส้นขวางเนี่ยเก๊นะครับเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับแขนแขนก็มีนะครับจีวรก็ต้องข่มตัวก็ต้องเป็นผดนะครับเห็นไหมครับเขาเรียกตกทราย
ค่ะ
ดูกระแสดิกระแสปั๊มเนี่ยรอยยืดของโลหะเนี่ยมันไหลไปฟืบฟืบเนี่ยเห็นไหม
อืม
ปลายเล็บสุดท้ายนะครับเนี่ยมีแง่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งเส้นในหูปึ๊บขวาง
ค่ะ
นะแล้วก็มีทิ่มลงอีกสองเส้นดูไม่ยากนะครับไม่เข้าใจส่งรูปถ่ายมา
ได้ค่ะ
ยินดีรับซื้อหลักหมื่นนะครับ
นะคะ อ่ะดูย้อนหลังได้ด้วย
อ่า ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดดูไม่ทันนะคะ ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิ
ใช่
YouTube ก็ได้นะคะ ไปดูย้อนหลังได้ จะมีหัวข้อขึ้นนะว่าคุณอยากจะ
ครับ
ดูหัวข้อเรื่องอะไร วันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินนะคะ
อืม
เหรียญรุ่นแรกนะที่มีการถ่ายทอดสดอยู่นะตรงนี้ตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับ รุ่นแรก ใช
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
่
เปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะใครมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง
ใช่ครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยนะคะว่าที่คุณมีอยู่เนี่ยแท้หรือเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะให้อาจารย์เช่าต่อไหมยินดี
อ่ะยินดี
นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ามาโทรพูดคุยกันนะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
หนึ่งนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผม